แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนค่ะ ธกสแจ้งข่าวดีในการเร่งช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะ เพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับพี่น้องเกษตรกรให้คนละ หนึ่งหมื่น บาท ใกล้จะถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โค้งสุดท้ายนะคะ ในการรับสิทธิ์ในครั้งนี้ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ธกสจัดให้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเพิ่มเติมเสริมสภาพคล่องให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ ซึ่งธกสค่ะขยายระยะเวลาขอสินเชื่อสู้ภัยโควิดนะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ การก่อหนี้นอกระบบด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งนายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสออกมาเปิดเผยนะคะว่าธกสได้ขยายระยะเวลาในการดำเนินโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า จากเดิมที่สิ้นสุดไปแล้วนะคะ ได้มีการขยายเพิ่มเติมไปจนถึงเดือนกันยายน ซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันสุดท้ายในการขอสินเชื่อค่ะ เพื่อช่วยเหลือแล้วก็แบ่งเบาภาระให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ให้มีสภาพคล่องในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ป้องกันการก่อหนี้นอกระบบที่คิดอัตราดอกเบี้ยไม่เป็นธรรมค่ะโดยวงเงินกู้ครั้งนี้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ไม่จำเป็นต้องใช้หลักประกันอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือน ปลอดชำระคืนเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย หก เดือนแรกนะคะ ส่วนระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน สาม ปีนะคะ วงเงินรวมแล้ว หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ต่อคนต่อรายนะคะ ส่วนวงเงินรวมที่นำมาดำเนินการในครั้งนี้กว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทด้วยกันค่ะ ทั้งในช่วงที่ผ่านธกสที่ผ่านมานะคะ ธกสได้สนับสนุนสินเชื่อสู้ภัยโควิดช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแล้ว และต่อไปนี้ยังคงขยายระยะเวลาจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนเกษตรกรท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถสมัครผ่าน ไลน์ บี เอ ซี Family หรือท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเอาละค่ะ มีคำถามสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่าลงทะเบียนไปแล้วทำไมธกสไม่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาสักที ลงทะเบียนไปแล้วเมื่อไหร่จะนัดทำสัญญาจากธกสให้ได้รับวงเงิน หรือถ้าหากลงทะเบียนไปแล้วในวันนี้เป็นต้นไปจนถึง สามสิบ กันยายนไหม ธกสจะเรียกนัดไปทำสัญญาหรือไม่ ระบบตรงนี้นะคะขึ้นอยู่กับทางธนาคารธกสจะเป็นคนดำเนินการให้กับพี่น้องเกษตรกรที่สมัครผ่าน ไลน์ บี เอ ซี Family ถ้าหากนานเกินไปท่านสามารถติดต่อทุกสาขา หรือว่าธกสสาขาใกล้บ้านท่านว่าเกิดอะไรขึ้นกับการนัดทำสัญญาของเราที่สมัครขอสินเชื่อสู้ภัยโควิดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าไปนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ